บาท หวังที่จะทำให้พระองค์นั้นอดข้าวปลาอาหารโอ้สุปพุทธานี่ก็ปึกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปึกให้ก็อาจารย์ ผู้สำเร็จอภิญญาญาณนี่แม้กระทั่งในปัจจุบันเรานี่ขนาดไปบิณฑบาตประเทศอินเดียยังมาฉันอยู่บ้านได้เนาะ
ค่ะปู่
ไปบิณฑบาตประเทศลาวยังมาฉันอยู่บ้านเขาได้แล้วพระพุทธองค์เป็นถึงพระพุทธเจ้าแม่นบ่
ค่ะ
จะสร้างกำแพงแก้วเจ็ดชั้นจะสร้างกำแพงแก้วกำแพงเงินกำแพงทองคำสูงเทียมมโลกจะขวางพระพุทธเจ้าได้หรือพระพุทธเจ้าอภิญญาญาณโอ้ยแต่พระพุทธองค์ไม่ได้หายตัวไม่ได้ไปไหนพระพุทธองค์ก็เลยหันหลังกลับวัดเชตวันวรมหาวิหารกลับเข้าสู่สำนักเป็นนางบำเพ็ญเพียรแต่ว่าตอนนั้นทุกคนอาจจะว่าพุทธองค์อดเข่าแต่ว่าบ่
ครับ
ค่ะ
แม่น บอกได้เลยว่าพุทธองค์เนี่ยแค่คิดจะอิ่มเนี่ยอิ่มทิพย์ไปแล้วไปกินไสก็ได้
ค่ะ
ครับปู
พระพุทธเจ้าเห็นบ่
ครับ
ค่ะปู่
แต่ขนาดโสดาบันสกิทาคานาคานี่ซุมื้อนี่อิ่มทิพย์กันเยอะแยะไปแม่นบ่
ค่ะปู่
อ่าอันนี้คือมาเว้าสู่กันฟังเป็นเพราะความโกรธของสุปพุทธะและความหลงผิด
ครับ
รวมนักเลงหัวไม้และญาติพี่น้อง <laughs> ที่มีความปึก
ครับปู
มาขวางทาง อ่าพระพุทธองค์ก็เลยกลับวัดเชตวันวรมหาวิหาร สุปพุทธะกับเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ได้ใจกะจะทำต่อไปเรื่อยๆแต่เผอิญว่า วันนั้นในยามสาย พระอรหันต์เข้าไปในวัดเชตวันวรมหาวิหารน่ะคือเข้าไปในวัด อ่า เข้าไปในวัดแล้วก็ไป ถามกันว่าสุปพุทธะกับบริวารทั้งหลายที่ทำแบบนี้กับพระศาสดา คุยกันแล้วพระอานนท์ฉันข้าวเสร็จก็เลยเดินไป อรหันต์ทั้งห้าร้อยทั้งพันองค์ก็เลยไปถามเราไปเล่าหรือพระอานนท์อานนท์ไปถามพระพุทธเจ้าให้เนี่ยเจ้านั่น เป็นพระดูแลโอโมแมน เป็นพระรับใช้ดูแลเนาะภาษาบ้านนอกเฮาถ
ครับ
ครับ
ค่ะปู่
้าเป็นภาษาบาลีเพิ่นว่าเป็นพระอุปถากพระพุทธเจ้าแม่นบ่
ครับปู
ค่ะ
อ่ามวนเด้อุปถากบางคนอาจสิฟังบ่รู้เรื่องเนาะ
ครับ
เจ้าไปถามให้แน่ว่าสุปพุทธะกับบริวารเนี่ยเพิ่นสิมีผลกรรมบ่อรหันต์องค์นั้นว่าเอ้าก็พระพุทธเจ้าทิ้งลูกเพิ่นไปทิ้งหลานเพิ่นไปอรหันต์องค์นั้นก็ว่าโอ้นี่โอ้นี่เอ้าอานนท์เจ้าถามไม่ครบเสร็จสับโลดที่สุปพุทธะเนี่ยไปกินเหล้าแล้วนอนขวางทางพระพุทธเจ้าบิณฑบาตโคจรเนี่ย สุปพุทธะนี่จะได้รับผลกรรมเช่นไรอ่าอานนท์ก็ได้ได้ได้เดี๋ยวไปถามให้เดี๋ยวคอยไปถามพุทธองค์ไงก็เป้าดุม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 เข้าไปเลย อ่าข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้เจริญอ่าอรหันต์ฝากมาถามจังสันจังสี่ถามว่า
ครับ
สุปพุทธะและบริวารหัวไม้หัวเหล็กทั้งหลายเนี่ย จะได้รับผลกรรมเช่นไรที่เป็นนอนขวางทางพุทธองค์โคจรออกบิณฑบาตในวันนั้น พุทธเจ้าก็บอกอานนท์ อ่าที่สุปพุทธะทำอย่างนั้น ภายในเจ็ดราตรีสุปพุทธะ จะถูกธรณีสูบคือพระสุธารับไม่ได้
ครับ
พระพุทธองค์ว่า อ่าให้อานนท์อ่า บอกเขาตามอย่างนั้นบอกพระอรหันต์เนี่ยแล้วพระอรหันต์ทั้งห้าร้อยทั้งพันองค์ไปบิณฑบาต
ครับ
สุปาพุทธะนี่ครุ่นคิดได้ป่ะนี่อยากรู้เรื่องก็เลยใช้บริวารนักเลงหัวไม้นี่ไปถามอรหันต์เหล่านั้นถามองค์นี้ก็บอกภายในเจ็ดวันดินสิสูบอ่าภายในเจ็ดวันดินสิสูบถามไปถามมาสุปพุทธะนอนไม่ได้กินไม่หลับ
ครับ
สั่งบริวารสร้างปราสาทเจ็ดชั้นว้าย่านตายด้วยเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปอยู่บนปราสาทมีบริวารอีกเป็นร้อยเป็นพันห้ามไม่ให้สุปพุทธะนี่ลงมาเหยียบแผ่นดิน
ค่ะ
อ่าก็
อ่าครับผม
ผ่านไปสองวันสามวันแต่ระวังเด้อพี่น้องเหตุที่สุปพุทธะลงเหยียบผืนแผ่นดินเพราะอะไรเพราะม้าอาชาใน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเหตุของเหตุคือรักม้ามากม้าตัวเอง ในราตรีที่เจ็ดเหลืออีกอยู่ประมาณยามสองยามที่จะครบเจ็ดวัน อ่าเทศจึงได้ก็บ่ลงมาจักเทียบริวารก็ควางไว้ยังก็วันนั้นบริวารหลับหมด ม้าก็ร้องม้าอาชาในนี้ร้องมาก ร้องเสียงดังสุปาพุทธานี่ โอ้โหเล่าร้อนเลยเพราะรักม้ามากระวังเด้อผู้ใดมีความโกรธ <laughs> ระวังบริวารระวังลูกระวังหลานระวังไก่ตีผู้ใดมักไก่มักหมูมักหมามาเสียแต่เจ้าของผิดพลาดเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขนาดมาห้องเพิ่นก็อยู่บ่ได้ทนบ่ได้
ครับ
ค่ะ
ลืมตัวยังไม่ครบเจ็ดราตรีเลยก้าวขาทันทีที่ขาลงไปแตะพื้นแผ่นดินธรณีอ้ารับทันทีสูบลงไปตายแบบเป็นๆทั้งเป็นเลยโอ้โห
ครับ
นี่คือธรณีสูบสุปะพุทธะ
โอ้ค่ะ
ครับ สุข
ตก นรกมหาเวจีอันนี้คือคนแรกที่ที่แผ่นดินสูบเพราะอย่างอันนี้สอนให้รู้ว่าความโกรธความมีเพื่อนฝูงความมียศถาบรรดาศักดิ์ความมีญาติสนิทมิตรสหายความมีบริวารหัวไม้หัวเหล็กทั้งหลาย ไม่ได้ส่งผลดีเลยและ ส่งให้รู้ว่าผู้ที่กระทำย่ำยีคนอื่นแล้ว คิดว่าตัวเองสำเร็จและมีความสุข แต่ผู้ที่ถูกกระทำย่ำยีทนต่อการกระทำย่ำยีทั้งหมดได้ เป็นมงคลชัยอันวิเศษ
ครับ
ดังกับพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าผลสุดท้ายธรณีก็สูบสุปพุทธะขอให้ท่านมีขันติบารมีและ
ครับ
อ่า เขาเรียกว่าอุเบกขาบารมีพระพุทธเจ้าไม่เคยคิดจะแก้ตัวนะพระพุทธเจ้าอ่าทั้งที่รับที่แกล้งไม่ได้เคยที่จะแก้ตัวเลยเพียงแต่
ครับ
อ่าเดินไปเพื่อที่จะโคจรบิณฑบาตโปรดสัตว์ไม่ได้แก้ตัวเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ด้วยอานุภาพแห่งพุทธานุภาพเนาะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้คนเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งว่าตัวเองเก่งและมีอำนาจมีอำนาจบาทใหญ่ก็มีทางเดินไปสู่นรกขุมใหญ่ๆมีอำนาจบาทเล็กๆก็ไปขุมนรก ขุมเล็กๆ
ค่ะ
หัวสั่นจองลองเลยวะ
ค่ะโอ้ ค่ะ
เออเอาว่าเมืองเรียก
ค่ะ ส
ครับผม
เออ
าธุค่ะปู่
สาธุครับ
เออ
ค่ะ
แต่ว่า
เอฟ ซีแฟนคลับทั้งช่องครับ
สาธุค่ะปู่
แต่ว่าเลี้ยนตัวเลขนี่บ่ตกนรกเด้
ค่ะ
ฟังทำน้ำปูไปน้ำนะ
ค่ะ
เอาอีหลี
ครับพี่น้อง
ค่ะปู่
คันคันเลี้ยนหวยนี่เป็นอบายมุข
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันเลี้ยนเลขนี่หวยก็สันคู่เบิดประเทศไทยก็ตกนรกเท่านั้นแหล้วเนาะ
ปู่ ค่ะปู่เอาค่ะ
เรียนเลขนี่ไม่ตกนรก
ค่ะ
เออเอา
ฟังธรรมะแล้วก็มาฟังตัวเลขนำปู่ต่อเนาะค่ะ
เออ เอาต่อไปยังจะมีอีกสี่องค์เนี่ย
ค่ะปู่
อ่า
มีอีกสี่คนที่จะอ่าแม่ธรณีรับไม่ได้
ครับ
ค่ะปู่
อ่าเขาเรียกว่าธรณีสูบมันเนี่ยอ่าก็มีเนาะก็
ค่ะ
ครับ
เป็นก็หลากหลายความคิดเห็นต่อทุกคน
ครับคลิปต่อไปจังมาฟังต่อนะครับปู
อ่า
ค่ะ
ครับ
แม่นมื้อนี้เฮากะบอกคติเตือนใจว่าอ่าทุกคนอย่าได้มีความโกรธเลยนะ
โอ้
ครับ
ค่ะปู่
ถ้าใครถูกกระทำย่ำยีก็ขอให้นิ่งเฉยอย่าไปแก้ตัวเลยอย่าไปหาโอกาสแก้ตัวเพราะว่าอะไรเพราะพวกนั้นมันพร้อมทั้งบริวารพร้อมทั้งอำนาจไปแก้ตัว
ค่ะปู่
ครับ
ยังไงก็สู้มันไม่ได้อุเบกขาและนิ่งเฉยเนี่ยจะได้ชัยชนะ
ครับ
ผู้แพ้เป็นผู้แพ้นี่คือมงคลชัยอันวิเศษเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แม่นบ่อ่า
สาธุค่ะปู่ ค่ะ
อ่านี่อาจารย์ก็ให้เน้นมาตรงนี้เนาะนี่
โอ
วิ่ง้
ค่ะวิ่งศูนย์เลย
โค้งสุดท้าย
อ๋อ
เนาะค่ะ
เลยเด้อโค้ง
สรุปนี่เด่นศูนย์นะปูเนาะรองเจ็ด
โค้งสุดท้ายแล้วนะโค้งสุดท้ายอ้าวเจาะแขนแขนรวดบานี่
อ่าครับผม เจาะครับปู
เจาะแขนแขนเลยเอาไปแบบเน็ตเน็ต
ค่ะ
อ่า
เจ็ดศูนย์
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
ไปแบบเน็ตเน็ตเลย
ค่ะโอ้
ครับผม เพราะปูกับตรงชุดบนอยู่นี่ปู
หืม
ตรงชุดที่บนนะครับตรงชุดบนนี่ปูเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ๋ออันนี้สูตรล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียว
ค่ะปู่
ล่างอย่างเดียว
ครับผม
ล่างอย่างเดียวเนี่ยที่เด่นจะอยู่ตรงแบบนี้เนี่ย
เจ็ดสามครับผม
ถ้าใครจะเน้นนะถ้าใครจะเน้นเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
ล่าง
โอ้ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ปู่สี่ห้าเนาะ
ค่ะปู่
ครับปู
ปู่สี่ห้าอ้าวใครอยากร่วมสร้างบารมีกับอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
คนละบาทสองบาทได้เด้อออกโรงทานช่วงงานกฐินเนาะทำ
ครับ
ทำแกงสับชายต้มสับชายไข่พะโล้
ครับ
ต้มสับชายไข่จักรพรรดิต้นเศรษฐีเนาะ
ครับผม
กสิกรไทยเนาะ
ครับปู
ค่ะปู่
เขียนเขียนบัญชีให้เพิ่นแหน่มาหาเพิ่นอยากร่วมบุญนำผู้ละห้าบาทสิบบาท
อ่า ลงท่านปะปู
อ่าลงทาน
ลงทานนะครับ
อาจารย์ออกโรงทานต้มสับชายไข่จักรพรรดิต้น
ครับ
ค่ะ
เศรษฐีกสิกรไทยเนาะ
ครับ
อ่ะศูนย์ห้าสามอ่าศูนย์ห้าสามแปดเจ็ดหกห้าหก สามห้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ละห้าบาทสิบบาทกสิกรไทยชื่อบัญชีวิชัย
ครับ
มีนิทานธรรมะหรือว่ายังมีนิทานธรรมหรือว่าไม่ใช่นิทานหรอกเป็นอ่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้เนาะไม่
ครับ
ค่ะปู่
ครับ
ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทานเรื่อง สร้างบารมีเรื่องกรรมเรื่องสวรรค์เรื่องนรกอีกหลายอย่าง แต่วันนี้นำนำเรื่องอ่า
ครับ
ในครั้งพุทธกาลมาให้ก็ยังเหลืออีกสี่เนาะอันนี้คือ
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งสุปพุทธะไปแล้วเนาะ
ครับ
ต่อไปก็ยังเหลืออีกสี่อ่ะมาเที่ยวนี้ก็อันนี้คือตัวรอง
ค่ะ
ตัวรอง
ตัวรอง อ่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ
อ่าเน้นที่เจ็ดศูนย์ตรงตรงมะปูหรือกลับน้ำครับ
ตรงตรง
ตรงตรง
ตรงตรงๆ
ค่ะ
ครับปู
แต่เพื่อความไม่ประมาทเลยเนาะเลขออกที่บางกอกคนคนเขียนบอกเลขนี้อยู่บ้านนอกเนาะมันก็เป็นธรรมดากลับด้วยพี่น้องอ่ะ
ครับ ครับปู
ค่ะ
กะฝากอ่าสะสมบุญบารมีไว้เด้อพี่
ครับ ครับ
ค่ะ
น้องเด้อสะสมบุญวาสนาบารมีเอาไว้
ค่ะปู่สาธุค่ะปู่
ครับ
อ่าจะได้เกิดประโยชน์กับเราให้รวยๆเอาเฮงๆรวยๆ
ค่ะ
ครับ
อ่า
สาธุค่ะปู่สาธุ
สาธุครับปูครับผม